สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับ วันนี้จะมาแจ้งในส่วนของโปรโมชั่นสู้โควิดนะฮะ เป็นจอ Android นะฮะ พร้อมกล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้เป็นจอของ HDM นะฮะ มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะฮะ สามารถใช้ดู YouTube Netflix แล้วก็มีระบบกล้องรอบคันให้4กล้องเลยนะฮะ ความคมชัดเป็น AHD นะครับ คมชัดสูงสุดนะตอนนี้นะฮะ เป็นรุ่นที่ดีมากเลยนะครับ ราคาถูกมากนะครับ โปรโมชั่นนะครับจำนวนจำกัด 12,900 บาทนะฮะ รวมติดตั้งนะฮะ ครบจบเลยนะฮะสำหรับรถที่ไม่ต้องใช้แคนบัสฮะ ตัวนี้นะฮะ มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ ดูได้หน้าหลังซ้ายขวาเลย ช่วยในการจอดได้นะครับ สามารถมองดูได้เลยแบบนี้นะฮะ ด้านซ้ายจะเป็นแบบ Bird Eye View นะฮะ เป็นมุมมองบนนะฮะ มุมขวา ด้านขวาจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายและกล้องขวานะครับ เราสามารถดูภาพได้นะฮะ เรื่องมุมมองนี่เป็นภาพด้านหน้ากล้องนะฮะ ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้เลยนะฮะ เวลาเราจอดว่าเราจะชนด้านหน้าไหมนะ เป็นระบบการช่วยจอดที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเลื่อนรถนะฮะ สังเกตภาพได้เลื่อนไปนะฮะ เราสามารถขับแล้วก็เลื่อนดูเป็น 3D แบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะ ราคาโปรโมชั่นนะ 12,900 บาทนะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ นี่ฮะ นี่เราจะถอยให้ดูนะฮะ ว่าการถอยนะฮะ เราสามารถมองเห็นกันชนเรานะฮะ แล้วภาพก็จะมีมุมมองด้านบนทำให้เราสามารถมองและกะระยะได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ ช่วยในการจอดได้ดีมากนะครับ นี่นะฮะ ผู้หญิงก็สามารถขับจอดรถได้ง่ายขึ้นนะครับผม ของ HDM นะฮะ สเปค RAM 4 เลยนะฮะ ROM 64 นะครับ ถ้าใครสนใจนะฮะ สามารถนัดคิวติดตั้งได้ที่ LINE นะครับ @CarCamKorea นะครับผม เราอยู่แถวงามวงวานซอย 47 ครับ สามารถสอบถามใน LINE หรือ Inbox มาได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถบันทึกภาพได้ด้วยครับผม ก็ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับ ราคาโปรโมชั่น 12,900 บาท จำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ